Happy New Year นะครับ
Happy New Year นะครับ
Happy New Year นะคะ
Happy New Year นะครับ
Happy New Year นะคะ
Happy New Year ค่ะ Happy New Year นะคะ
Happy New Year นะครับ
Happy New Year
Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะคะทุกคน เนื่องในโอกาสวันแห่งการส่งความสุขนี้นะคะ มังก็อยากจะขอส่งความสุขให้กับทุกๆคนเนาะ แล้วก็ขอให้ปีนี้นะคะ ดีกว่าปีก่อนๆเนาะ แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ปีที่ผ่านมาอะไรไม่ดีก็ขอให้โยนทิ้งมันไปนะครับ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ อะไรที่ทุกคนฝันไว้หรือว่าอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนากันทุกคนนะครับ
ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ ไม่ว่าจะเรื่องความรักครอบครัวหรือว่าการงานนะครับผมใครที่อยากเข้ามหาวิทยาลัยไหนก็ขอให้เข้าได้ แล้วก็ใครที่ยังเรียนอยู่ขอให้สอบผ่านฉลุยเลยนะครับ
ใครอยากไปเที่ยวก็ขอให้ได้ไปเที่ยวให้สนุกนะคะ อยากไปคอนเสิร์ตก็ขอให้ได้ไป แต่ถ้าเกิดว่าใครเดินทางไปไหนก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ขอให้ปีนี้ทุกคนมีแรงเยอะๆ พร้อมลุยกับทุกๆงานนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ยังเท่อยู่นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมากๆนะครับ
ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนได้กินแต่ของอร่อยๆ เต็มอิ่มเลยนะคะ แล้วก็ได้เจอแต่สิ่งที่ดีที่ทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้พวกเราได้เจอกันเร็วๆนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไปค่ะ
พวกเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่อยู่กับพวกเรามาตลอดปีเลย แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสำหรับปีที่ผ่านมาที่อยู่กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับก็อยู่กับพวกเรากันต่อนะครับ พวกเราจะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Happy New Year! I hope everyone will have a great next year, sending lots of love and lots of positive energy. สวัสดีปีใหม่นะคะ
ขอแค่ฉันมีเธอก็พอ ไม่เรียกร้องหรือขออะไร มีข้อเดียวคือเธออย่าจากไป